ผมบอกเลยว่ามีนาสัก100 ไร่เนี่ยสบายสบายครับคันนี้ เพราะว่าไม่เหนื่อยด้วย นั่งสบายสบายนะครับ
ข้างหน้ามันก็ไปเลยนะ
สวัสดีนะครับ
ถ้าเบา ถ้าเบากว่านี้
เดี๋ยวขอลองขับคันนี้หน่อย พี่คันนี้คือขายแล้วใช่ไหม
ไอ้คันนี้เป็นรถต้นแบบใช้อยู่ปัจจุบันเอาไว้ให้ลูกค้าลอง
คือถ้าเกิดว่าอยาก ทดลองขับคืออยากจะมาสั่งก็เอาคันใหม่ไป
ครับอันนี้
อันนี้คือมาลองขับ
ครับคันใหม่มันจะเหมือนใน Facebook ครับของอาทิตย์เป็นกิจอ่ะมันจะเป็นทรงแบบนั้นทรงเท่เท่กว่านี้
อาทิตย์เป็นกิจ อ๋อ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้ มันจะเป็น169,000จะเป็นโครงใหม่
169,000 ใหม่หมด
โครงใหม่ทั้งตัวแต่เครื่องจะเป็นมือสองอยู่แต่ว่าเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย
อ๋อเครื่องเป็นเชียงกง
ลูกค้าเขากังวล
อ่า
ก็กังวลเพราะว่ามือสองอ่ะเราก็รู้กันอยู่
เออเออครับ
เหมือนว่าถ้าเป็นมือหนึ่ง
อืม
เพิ่มเงินอีกนิดนึง
อืม
จบเลย
แล้วถ้าเกิดว่าตู้มีตู้แอร์ตู้อะไรอะได้ไหม
จัดให้หมดตามงบอ่ะ
ตามงบ
ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องงบ
เออ
โอ้ถ้าใส่ตู้แอร์นี่ work มากเลยนะ
หลับนู่นลงสระ
หลับ <laughs> ลงสระแล้วผมก็ลองขับเขาดูว่าผมจะขับได้หรือเปล่านะ นี่นะผมขึ้นมาคนเดียวเลยนะครับ ขับมือเดียวด้วยนะ
เร่งเครื่องเลย
ในเครื่องตรงนี้นะ
พี่ตาเอาสกีลงนิดนึง
เอาลงเอานี้เหรอ
สกีมันค้ำขาดนะครับมันจะไม่เลี้ยว
อ๋ออันนี้คือสกีนะท่านผู้ชม อันนี้คือใบดันเนี่ยโอ้เกือบทับตีนเอ็ก นี่นะนี่คือใบดันอันนี้คือสกีนะครับเนี่ย
เอามันมีสกีเพื่ออะไรพี่
นี่ นะ
ปรับสูงต่ำได้ไง
อันนี้คือคันเร่งนะครับ อันนี้คือ control นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ที่ขนาดนี้ดับไหมเนี่ย ดับปะพอปะ พอปะขนาดนี้ อีกหน่อย ไม่ได้ปะโอเค ครับผม เอาสักหน่อย นี่นะอันนี้คือ control นะครับ ปล่อยปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยลุงแม่ มันตีวงแคบเกินไปปะเนี่ย
ได้
ผมเข้าใกล้คณาเกินแล้วเอาใหม่
โอ้ไหน
มันติดไฟดันหรือเปล่า
ฮะ
จะหล่ออยู่แล้วเชียว
เกือบคืออยู่แล้วเดี๋ยว โอ้โห โอเค โอเคพอเอาละ
ได้พี่ตาล
ฮะ
ถ้าสมมติในกรณีอ่ะถ้ามันเลี้ยวอย่างเมื่อกี้ไหม
อ่า
ถ้ามันฟรีไม่ไป
อ่า
เราต้องปล่อยข้างนี้ช่วย
อ๋อคือไม่ให้เดินสองข้างมาเลย
มัน จะไม่เหมือนบีบเลี้ยวถ้าบีบเลี้ยวมันคือถ้าบีบปุ๊บมันว่างเลยอันนี้ไม่อันนี้ยังสามารถประคองช่วยกันได้จุด
อ่า อืมอืม เออ อ่าอ่า
แล้วมันถอยหลังได้ไหมพี่
ที่มันแตกต่าง ได้
ไปแล้วผมขับก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ถอยแล้ว การ
เอาลงอ่ะ ฮะ ฮะ โอ้ นี่นะ control นะท่านผู้ชม ดูดิผมขับมือเดียวอ่ะไขว่ห้างก็ได้นะครับนี่นะ เนี่ยคือแบบ ชิวๆเลยปล่อยมือก็ได้นะครับ ปล่อยมือนะไม่ได้ทำอะไรเลยนี่มือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับ เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสบายมากนั่งไขว่ห้างจิบกาแฟได้เลยนะครับ โอ้สุดยอดอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ผมบอกเลยว่ามีนาสัก100 ไร่เนี่ยสบายสบายครับกันนี้ เพราะว่าไม่เหนื่อยด้วย เป็นห่วงอย่างเดียวอ่ะง่อยจะกิน นี่นะเวลาเลี้ยวนะครับ เนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้สบายสบายเลย หลับเลยอ่ะดูผมไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งสบายสบายนะครับ สบายเกิน <laughs> ถ้าเกิดว่ามีตู้แอร์สักหน่อยนะท่านผู้ชม ผมว่าสบายกว่านี้เย็นนะเย็นมาก อยากขับไม่ได้อ่ะ โอเคพอแล้ว อยากลองว่าเอา <laughs> สุดยอดคนละรอบพอละเดี๋ยวน้ำมันหมด
ไม่หมดละ
เออสุดยอดเลยอ่ะ
มันง่ายกว่าที่คิดใช่ไหม
ง่ายครับ
พอตาต้องมีนะ
เราจะตามมาลอง
ฮะ
พอตาต้องมี
ขับ มาดูกันว่าจะ
ใช่ครับพ่อตาผมก็ต้องมีเออ
เราสังเกตขับง่ายนะ
สำหรับรถ
เพราะว่า เวลาขับแบบที่สังเกตนะเราใช้อยู่มือเดียวเอง
อืม อืมอืม พวงไปคนเดียวสบายสบายเลยนะเนาะ
โอ้ถ้าย่ำนารับจ้างนี่
อืมอืมไม่ต้องไปเป็นทีมก็ได้นะ เราวิ่งแบบ
จ้างคนที่กล้องที่กล้องคนที่กล้องเอาใช้หน้าที่มา
เออ เออเออ เออใช่
เอาเด็กน้อยจ้างเด็กน้อยวันละ 200จะขับแม่งแย่ง
เออ ตั้งเด็กน้อยขับเออเด็กน้อยขับยังได้นะมันเบาไม่ได้ออกแรงอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ต้องดันเลี้ยวโหนเลี้ยวเหมือนไอ้พวกควายเหล็กแล้วเนาะ
ทิมอีกแล้วทิมอีกแล้วจานนะจานทิมอีกแล้ว
อืม สุดยอดเลย มันมีชื่อยังพี่ รถอะไร มันมีชื่อหรือยังว่ามันคือรถอะไร
รถไถ ทอเจริญทองก็ได้
รถไถทอเจริญทองอันนี้คือชื่ออูพี่แต่แบบเป็นชื่อมันของมันจริงๆอ่ะ อย่างควายเหล็กเขาก็เรียกควายเหล็กไปละเกียร์โฟ
ไม่รู้จะมาชื่ออะไรอ่ะรถยำนาไฮเทคเหรอ
รถยำนาไฮเทค
อุตส่าห์ตั้งชื่อหน่อย
มันรถยำนาไฮเทคมันไม่ใช่ชื่อพี่มันเป็นอันนั้นมันเป็นแบบ มันเป็นเหมือนแบบเหมารวมอะประมาณนั้นเอออันนี้มันต้องชื่ออย่างควายเหล็กก็เป็นควายเหล็กเกียร์โฟเห็นปะล่ะ แต่อันนี้ยังไม่ได้รู้ว่าจะเอาชื่ออะไรดีอ่ะ แล้วผมไปคิดสักเดือนหนึ่งตั้งชื่อให้ว่ามันเป็นรถอะไร เนาะเพราะมันยังไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะ
แต่จริงๆอ่ะน้อยคน คนอื่นเขาจะมองไม่เห็นนะแต่พี่การได้ขับอ่ะพี่การจะรู้แล้วว่า
ใช่
มันขับง่ายมันขับยากหรือว่าใครที่จะใช้ได้
อืมอืม เออดูดิ
ใคร
สบายเกิน
มีมือข้างเดียวก็ขับได้แล้ว
อืมอืม ดูดิ คนแบบ พิกลงพิการเนี่ยขับได้นะยัง
ก็ใช่ขอแค่มือขวา
ขอแค่มือมีขวาอันนี้นะครับ ขับได้ครับ
มือขวากระดิกได้
เออ <laughs> ขอแค่ <laughs> ขอแค่มือขวาขยับได้นะครับเออได้อะ
ไม่เป็นอัมพฤกษ์อะ ยกเว้นอัมพฤกษ์อัมพาต ใช่ไหม
แซมลองไหม
ขอแ
แซมต้องลองนะครับเดี๋ยวมาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม
ค่มือขวาขยับได้ก็ขับได้
ไปโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีครับ เออลืมสนใจติดต่อพี่อาทิตย์เป็นกิจเบอร์โทร
086
086
756
756
0011 ครับ
0011 รับ 24 ชั่วโมง
ครับตอนนี้ก็เหลืออีก2คิว
2 คิวคิวละประมาณ
ครับ ก็ประมาณตีว่าเดือนหนึ่งอะครับ
เดือนหนึ่งอ๋อเพราะว่าเผื่อไปทำอย่างอื่นด้วยเนาะถ้าทำจริงๆก็5 วันก็เสร็จ
โอ้ไม่ไหวขนาดนั้น
<laughs> เผื่อไปทำอย่างอื่นเผื่อไปหว่านคงหว่านข้าว ก็ปีหนึ่งก็ได้12 คัน มากกว่าอีกเนาะ
มากกว่าจริงๆอะผมตีผมด้วยแต่ทำจริงก็ไม่ถึงอะไรเลย
อืม อืมอืม
เพราะว่าไอ้ชุดใหม่จะเป็นอุปกรณ์ที่ถูกสร้างมาพิเศษเลยเซตมาเลย
ครับ ครับ พี่ขายไปกี่คันละ
ไอ้คัน ทำไป2แล้ว
สองแล้วลูกค้า มีเคลมมีอะไรบ้างยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
เงียบกิ๊บ
คือเขายังไม่ได้ใช้ หรือใช้แล้วอ๋อแต่ยังไม่มีแบบปัญหาว่าพี่ตรงนั้นมันพังตรงนี้มันพังหรือว่ามันขับยงขับยากอ๋อยังไม่มีผลตอบ
ใช้ เพราะ ว่าลูกค้าที่มาทางจองอ่ะส่วนใหญ่จะมาลองกันทุกคน
อ่า อ๋อคือขับเป็น
คือว่า คือเราสอนตั้งแต่วันนั้นเลย
อืมอืม
สอนไอ้พวกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกไปวันนั้นเลย
เออ เออ
คือถ้า โอนมาจำปุ๊บเทคนิคไม่มีกักอะ <laughs> ประมาณ
เออ เออเออบอกหมดเลย
บอกหมดอะไรประมาณนั้น
เออเออ
เพราะว่าบางคนเขาก็มาแค่มาดูอะไร
เออ อืม
ให้ดูไม่หวงแต่ห้าม
ครับ ครับ อ่ะโอเคนะตามนั้นโทรมาถามพี่อาทิตย์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ